ก่อนเข้ารับฟังเรื่องราวหลอนๆจากช่องเล่าเรื่อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเรื่องเล่าใหม่มาให้ฟังครับ เรื่องผีเพื่อนรัก เงาตามตัว ลินกับมิ้นเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็ตัวติดกันตลอด จนใครๆก็แซวว่าเป็นแฝดกัน สองคนมักจะแชร์ความลับและความฝันให้กันฟังเสมอ วันหนึ่ง มิ้นป่วยหนัก และต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ลินเฝ้าอยู่ข้างเตียงเพื่อนรักไม่ห่าง เธอภาวนาขอให้มิ้นหายดี แต่โชคไม่ดี มิ้นจากไปอย่างสงบในคืนนั้น ลินเสียใจมาก เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลง ไม่มีมิ้นอยู่เคียงข้าง ชีวิตเธอก็ไร้ความหมาย เธอมักจะเก็บตัวอยู่คนเดียว และรู้สึกเหมือนมีเงาอะไรบางอย่างตามติดเธอไปทุกที่ คืนหนึ่ง ลินกำลังนอนหลับ เธอรู้สึกเหมือนมีใครมาลูบผมเบาๆ เมื่อลืมตาขึ้น เธอก็เห็นเงาร่างจางๆ ยืนอยู่ข้างเตียง เป็นเงาร่างที่เธอคุ้นเคยดี เงาร่างของมิ้น ลินตกใจ แต่ก็ดีใจ เธออยากจะกอดเพื่อนรักให้แน่น แต่เงาร่างนั้นค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบา ไม่ต้องเสียใจนะลิน ฉันยังอยู่ตรงนี้เสมอ ตั้งแต่นั้นมา ลินก็รู้สึกเหมือนมีมิ้นอยู่ข้างๆเสมอ ไม่ว่าจะไปไหนทำอะไร เธอก็รู้สึกได้ถึงพลังงานอบอุ่นที่คอยปลอบประโลมใจให้เธอเข้มแข็งขึ้น แม้จะมองไม่เห็นตัว แต่ลินรู้ดีว่า มิ้นไม่เคยจากเธอไปไหน เพื่อนรักของเธอยังคงอยู่เคียงข้างเธอเสมอในอีกโลกหนึ่ง